มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เริ่มแล้วประชาชนแห่ลงชื่อรับสิทธิ์ม39 ม40 และอาชีพอิสระค่ะ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 64 นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศบริเวณสำนักงานประกันสังคม จังหวัดนครปฐมนะคะ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีนะคะ มีนโยบายเยียวยา ในผลกระทบเนื่องจากการล็อกดาวน์ในพื้นที่สีแดงเข้ม 10 จังหวัด 9 อาชีพ ให้กับผู้ประกันตนนะคะ มาตรา 39 และมาตรา 40 และอาชีพอิสระนะคะ ซึ่งเป็นมาตรการเร่งด่วน ที่มีการประกาศตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีประชาชนที่ต้องการได้รับการเยียวยาในรอบนี้ตั้งแต่ก่อนสำนักงานเปิด ทำให้ครึ่งเช้าที่ผ่านมานะคะ มีประชาชนราว 500 คน มารอรับการลงทะเบียน ซึ่งทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างโกลาหลค่ะ โดยสำนักงานนะคะ ประกันสังคมจังหวัดนครปฐมได้ให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง พร้อมกับประชาชนไม่ให้เข้าไปภายในนะคะ เนื่องจากหวั่นจะมีการแพร่ของโควิด -19 ซึ่งจังหวัดนครปฐมยังคงมีการแพร่ระบาดที่ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้และยังมีผู้ติดแล้วก็เสียอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งพบว่าวันนี้นะคะได้มีประชาชนที่ประสงค์ ต่อการจะมาลงทะเบียนในมาตรา 40 แล้วก็อาชีพอิสระเป็นส่วนใหญ่ โดยทางเจ้าหน้าที่ได้แจกเอกสารในการรับสมัครแล้วก็ให้ลงทะเบียนใบเบื้องต้นนะคะ ก่อนจะแจ้งประชาชนทั่วไป สามารถไปสมัครที่ร้านสะดวกซื้อที่ 7-Eleven ได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ ซึ่งอีกส่วนก็คือประชาชนที่ขาดส่งในมาตรา 39 และมาตรา 40 ซึ่งได้มาขอชำระเงินแล้วก็ต่ออายุ ทำให้ทั้งวันมีประชาชนนะคะ เดินทางเข้ามาสอบถาม และลงทะเบียนตลอดทั้งวันเลยค่ะ สำหรับมาตรการดังกล่าวเป็นไปตามที่ครม.มีมติไปเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 64 ให้เพิ่มเติมและเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด กลุ่มสถานประกอบการดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ประกันตนที่มีสถานะ A ในระบบของประกันสังคมณวันที่ 28 มิถุนายน 2564 สำหรับกลุ่มนายจ้างใหม่ตั้งแต่ 29 มิถุนายนนะคะ สสท.จะแจ้งแนวทางอีกครั้ง เพิ่มเยียวยาในส่วนของผปต.จาก 2,000 เป็น 2,500 และเพิ่มพื้นที่ที่ได้รับเงินเยียวยาอีก 4 พื้นที่ก็คือ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา แล้วก็สงขลาค่ะ และเพิ่มกิจการหลักอีก 5 กิจการนะคะ ทั้งหมดก็คือ หมวด G H J M และ N นะคะ และผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 ในพื้นที่ 10 จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้น สสท.ขอเรียนให้ทราบว่าขอให้หน่วยที่ปฏิบัติดำเนินการตามแนวปฏิบัติ จ่ายเงินเยียวยาให้กับนายจ้าง และผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมณวันที่ 28 มิถุนายน 64 ต่อไป ในส่วนการเยียวยาให้แก่นายจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ประเภทกิจการ และพื้นที่เพิ่มเติม รวมทั้งกลุ่ม 39 และ 40 ยังต้องรอความชัดเจนในรายละเอียดนะคะ สสท.ได้ชี้แจงทำความเข้าใจให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือผู้ประกันตนมาตรา 30 และ 40 ใน 10 พื้นที่ได้รับทราบขอให้แจ้งผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์โดยใช้เลขที่ประจำตัวประชาชนกับธนาคารไว้เบื้องต้นก่อนค่ะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการขออนุมัติโครงการจากทางรัฐบาลนะคะ เมื่อโครงการเยียวยามาตรา 39 และ 40 อนุมัติแจ้งแนวปฏิบัติให้ทราบต่อไป ซึ่งโครงการเยียวยาดังกล่าวเป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน ไม่ใช่ของประกันสังคม สปส.ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ